วันนะครับ เพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะครับ ประเด็นนี้ครับ เรามาเปิดข้อมูลของนักแข่งกันว่าใช้โควต้าเครื่องยนต์ MotoGP ไปมากน้อยแค่ไหนแล้วในปีนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยน ซี จี ก่อนอ้าวอืมมาโอเคครับ ข้อมูลเราพร้อมแล้วนะครับ แล้วก็รายละเอียดก็มาพร้อมแล้วเช่นเดียวกัน ให้เพื่อนๆทายครับ นักแข่งคนไหนนะครับ นักแข่งคนไหนที่ใช้เครื่องยนต์มากที่สุดในครึ่งฤดูกาลแรกผ่านไปเก้าสนามแล้ว ทายถูกกันไหมครับก็น่าทายถูกเนาะผมเอารูปขึ้นมาสักขนาดนี้อ่ะเดี๋ยวตอนนี้พูดคุยกันแป๊บนึงก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต capture ตารางการใช้เครื่องยนต์ก่อน เมื่อสักครู่นี้ทำไว้แต่ว่าลืมเอาข้อมูลตรงนี้ออกมานะครับ มันเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็จะทำให้ทุกท่านเนี่ยมองเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นของกฎของเครื่องยนต์นะครับว่าพอเริ่มต้นใช้งานแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วนักแข่งในปีนี้ใช้เครื่องยนต์ได้กี่เครื่อง และมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับเอาละสักครู่นะครับ ขออนุญาตเตรียมข้อมูล ซี จี นิดนึงมาโก้ต้องการอะไร
หิวข้าว
ไอเหรอเมื่อกี้หรือว่าสำลัก
สำลักน้ำ
โอ้โหอ่าสักครู่นะครับ ข้อมูลด้านเครื่องยนต์นะครับ ในปีนี้มีความน่าสนใจมาก เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูข้อมูลด้านเครื่องยนต์ก่อน แล้วก็จะย้อนมาวิเคราะห์นะครับว่านักแข่งแต่ละคนใช้อะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วโควต้าในปีนี้มันเป็นยังไงนะครับ มีความแตกต่างจากปีที่แล้วยังไงบ้าง <laughs> บอกว่าคนที่ล้มบ่อยๆ บอกว่า อาร์ อี ที บ่อยเกิน <laughs> ริน ช่วงนี้ยามาฮ่าการกินยังหายขาดหรือยังครับ โอ้โห ไม่ค่อยได้เห็น ก็ดีขึ้นดีขึ้นนะครับ ส่วนหนึ่งเพราะว่าพวกเขาได้ตัวฟาบิโอ กวาตาราโรนี่แหละ มาช่วยปรับเปลี่ยนเรื่องของ วิธีการทำงานนะครับ คุณบู คุณพีรกิจ สวัสดีครับ อ่า โอเค ตอนนี้ก็ สอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับ เราก็แลกเปลี่ยนกัน ได้ในทุกๆอย่างเลยนะครับ ทั้งสอบถามข้อมูลทั้ง การ แสดงความคิดเห็นนะครับ การแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับ คุณพงศักดิ์ชาลีนะครับ บอกว่าชอบครับตอบคำถามเคลียร์เลยเข้าใจง่ายครับ ชอบชอบโอ้ขอบคุณครับ คุณเมธีนุยภูมิบอกว่ายังมีชิปนักคลินอีกคนนะครับ ที่เป็นนักแข่งไทยเคยแข่งในรุ่นโมโตทีเห็นไม่ค่อยพูดถึงอ๋อ จริงๆเนี่ยผมรายงานข่าวของชิปมาตลอดเลยนะ แต่ก็ คือ ชิปนักคลินเอง คือก็ไม่สามารถสร้างผลงานที่ ติดท็อป สิบ ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ดังนั้นก็เลยไม่ได้ไปต่อ แล้วก็ไม่ได้ต่อสัญญากับ Honda ในประเทศไทยด้วย ตอนนี้ก็เป็นนักแข่งอิสระอยู่นะครับอย่างปีก่อนปีก่อนเนี้ยก็ลงแข่งให้กับทีม Power Speed นะครับใช้รถแข่ง Yamaha เอ็ม วัน อ่า Yamaha อาร์ วัน นะครับลงแข่งขันในรายการ บี อาร์ ไอ ซี Superbike ซึ่งเป็นรายการในเมืองไทย ก็ ชิปเองเป็นนักแข่งพรสวรรค์สูงคนหนึ่งมีความมุมานะ แต่อย่างที่บอกครับ นักแข่งเนี่ย เมื่อขึ้นไป สู่ระดับ โลกแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่จะต้องทำเลยอ่ะ เมื่อได้โอกาสแล้ว ก็ต้องรักษาโอกาสไว้ให้ได้ นั่นนั่นคือสิ่งที่นักแข่งทุกคนจะต้องทำในเบื้องต้น หลังจากนั้นเมื่อรักษาโอกาสได้ก็ต้องต่อยอดโอกาส นั่นคือการยกระดับผลงานตัวเองให้สูงขึ้น ถ้าไม่ได้อยู่กับทีมเดิม ก็จะต้องหาทีมใหม่ให้ได้ แต่การจะหาทีมใหม่ได้ ผลงานก็จะต้องดีด้วย อ่ามันมีสองอย่าง นะครับ คุณอุเทน สามหกมาคู่กับยี่สิบเลยครับทีมโรงงานแยม <laughs> เออคุณภูซิสเต็มถามว่าสัปดาห์นี้มีแข่งไหมครับ MotoGP อ่าไม่มีครับ MotoGP จะไปแข่งขันกันอีกทีวันที่หกถึงแปด หกถึงแปด สิงหาคมนะครับที่ Red Bull Ring อืมคุณวิชวิชิตพงศ์นะครับเอ่อมอร์บิเดลลี่ผ่าตัดหัวเข่าเป็นไงบ้างครับมอร์บิเดลลี่ผ่าตัดหัวเข่าก็ไม่มีปัญหาอะไร ไม่มีปัญหาอะไรนะครับในการแข่งขันที่แอสเซนก็ไม่ได้ลงแข่งขันตัดสินใจผ่าก่อน เขาจะต้องพักแปดสัปดาห์ถ้านับจากแอสเซนมาตรงนี้สองสัปดาห์แล้ว เหลืออีกหกสัปดาห์แต่มันจะไม่จะหายไม่ทันในการแข่งขันสอง race ในการแข่งขันสอง race ที่ Red Bull Ring นะครับ ตอนนี้ก็เลยมีกระแสข่าวออกมาค่อนข้างชัดเจนว่า คาร์ล ครัทช์โลจะเป็นนักแข่งที่ลงทำการแข่งขันแทนฟรังโก มอร์บิเดลลี่ในการแข่งขันที่ Red Bull Ring อ่ะนั่นแหละครับ คุณลำธารเบียร์เลสได้ทีมใหม่ยังครับ ยังครับ คุณเฟรมบอกว่าราชาแห่งกวด พี อี สี่ สี่ โปเอสปากาโรทำไมนักแข่งไทยทางฝั่ง ดับเบิลยู เอส บี เค ไม่มีเลยครับ ก็ ไม่มี ไม่มีทีมไหนส่งไป ก่อนหน้านี้มี ฟิล์มรัฐภาควเลโรจน์ที่ไปแข่งในรุ่น World Super Sport แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้แข่งแล้วหลายปีแล้วด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ เหมือน ค่ายรถกับทีมที่มีกำลังทรัพย์ หรือว่า ความพร้อมในด้านหลายๆด้านในการที่จะผลักดันนักแข่งขึ้นไปเนี่ยมองไปสู่ World Grand Prix ซะมากกว่า ต้นกำเนิดรายการแข่งสองล้อคือ ที ที Isle of Man ใช่ไหมครับ เคยมีนักแข่งไทยด้วยไหมครับอืม เดี๋ยวตรงนี้ผมเอาข้อมูลมาฝากทีหลังเนาะ คุณอนุวัฒน์มีข่าว เก้าสิบสาม บ้างไหมครับ ข่าว เก้าสิบสาม เราพูดถึงไปแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีอัปเดตเลย ก็มีแค่เพียงว่าตัวเขาเองก็ ฝึกซ้อมแล้วก็เก็บตัว ให้ร่างกายนั้นพร้อมที่สุดนะครับ ความคาดหวังคือจะลงซ้อมรถมอเตอร์ไซค์ให้ได้มากกว่าเดิม มากกว่าชั่วโมงเดิมที่ที่เคยทำได้นะครับ เพราะว่านั่นจะทำให้โอกาสที่เขาฟื้นตัวกลับมาสมบูรณ์ที่สุดก็มีสูงเช่นกัน เอาละมาดูเรื่องของโควต้าเครื่องยนต์ใน MotoGP นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มนะ แล้วก็เราจะร่ายยาวไปเลยนะครับ เรื่องโควต้า เครื่องยนต์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากที่ผ่านมาแล้ว เก้า สนาม เรื่องโควต้า การใช้เครื่องยนต์ของนักแข่งใน MotoGP นะครับ หลังจากในปีที่แล้ว มันมีดราม่าเกิดขึ้นกับนักแข่ง Yamaha ทุกคนเลย จนทำให้ เครื่องยนต์เนี่ยถูกยกเลิกไป สอง เครื่องจากการแข่งขันสนามแรกที่เคเรสในปีที่ผ่านมา และเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ จากระบบวาล์วชิ้นส่วนวาล์วที่มันมีปัญหาที่ไม่ตรงสเปคเนี่ย ทำให้ สอง เครื่องยนต์ของ Yamaha ถูกยกเลิกไป แล้วก็ถูกปรับ ห้าสิบ แต้มในการแข่งขันที่เคเรส เป็นการปรับคะแนนประเภททีมนะครับ มันก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยหลายฝ่าย สนใจในประเด็นนี้มาก วันนี้ motorsportlive ดอท คอม นำรายละเอียดเรื่องนี้มาฝากกันครับ การใช้เครื่องยนต์ใน MotoGP ครับถูกยกมาถกเถียงมากขึ้น หลังจากที่ปัญหาเรื่องสเปคเครื่องยนต์ไม่ตรงกับกฎนะครับใน สองสามแรกของ เคเรส โดยเฉพาะรถแข่งของ Yamaha นั่นเอง ทำให้นักแข่งของ Yamaha ทุกคนเลยนะครับ โดยเฉพาะที่ใช้ รถโรงงาน นั่นก็คือ วาเลนติโน รอสซี่ มาริก เบียเลส และ ฟาบิโอ กาตาโร เหลือโควต้าเครื่องยนต์จำกัดเพียงคนละ สองถึงสาม เครื่อง จากทั้งหมดที่มี ห้า เครื่องเท่านั้น นั่นก็เป็นเหตุผลที่ช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยก็ทำให้ บี อาร์ เอส ต้องตัดสินใจ เปิดผนึก เครื่องยนต์เกินโควต้าเป็นเครื่องตัวที่หก ในสนามนั้นเนี่ยก็ทำให้ตัวเขาเองครับต้องถอยไปออกตัว จากพิทเลน นะครับเพราะว่าเปิดเครื่องยนต์เกินโควต้าไป แต่ในปีนี้ครับถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากเพราะครึ่งฤดูกาลแรกไม่มีนักบิดคนใดเลยที่เจอปัญหาเครื่องยนต์ ซึ่งในปีนี้ครับ MotoGP มีการปรับโควต้าในการใช้เครื่องยนต์ให้นักบิด จากทีมเหล่านี้นะครับห้าทีม Yamaha Honda Ducati เค ที เอ็ม จากเดิมที่เป็นห้าเครื่องปีนี้ใช้ได้เจ็ดเครื่อง ผมอาจจะเคยพูดไปว่าโควต้าของ ทีมเหล่านี้จะเป็นห้าเครื่องนะครับแต่ว่าปีนี้ใช้ได้เจ็ดเครื่อง ส่วนนักบิดจากอาพิเลียครับได้สิทธิ์ในการใช้เครื่องยนต์เก้าเครื่องแถมพวกเขาเองก็ยังสามารถที่จะพัฒนาเครื่องยนต์ต่อนะครับได้ต่อเนื่องจากรายงานที่มีการแสดงออกมาของฝ่ายเทคนิค MotoGP แสดงให้เห็นว่านักบิดส่วนใหญ่ใช้เครื่องยนต์ไปแล้วสี่ตัวจากทั้งหมดเจ็ดตัว ที่ได้รับอนุญาตในปีนี้นะครับโดยมีเพียงโปเอสปากาโรนักบิด Spanish จากเรปโซฮอนด้าและฟรังโกมอร์เดลลี่จากปิโตนัสยามาฮ่า เอส อาร์ ที เพียงสองคนเท่านั้นที่ใช้เครื่องยนต์ไปแค่สามตัว คือเปิดเครื่องมาแค่สามตัวนะครับ ขณะที่ในปีนี้เนี่ยปีที่แล้วเราเห็นว่านักบิดยามาฮ่าเสียโควต้าเครื่องยนต์ไปเยอะมากจากการผิดกฎที่เคเรสแต่ปีนี้มีนักบิดแค่สี่คน ที่ถูกถอดเครื่องยนต์ออกไปนะครับได้แก่อเล็กซ์รินจากทีม Suzuki Ecstar ลูก้ามารินีจาก Esponsorama วี อาร์ สี่สิบหก มาร์คมาเกสจาก Repsol Honda และฟรังโกมอร์บิเดลลี่จากปิโตนัสยามาฮ่า เอส อาร์ ที คือเครื่องยนต์ที่ถูกถอดออกไปหมายความว่าเครื่องยนต์เหล่านั้นพอเปิดผนึกแล้ว ส่งลงสนามแล้ว และมีปัญหาครับก็เลยถูก cancel แล้วก็ถอดออกไปไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้อีก เอ่อเครื่องยนต์ที่เปิดใช้แล้วเนี่ยจะมีสอง สองอย่างนะครับคือเปิดใช้แล้วก็มาบริหารใช้ได้ยังใช้ได้ด้วย mileage หรือว่าด้วยระยะทางที่มันยังสามารถใช้ได้อยู่และอีกประเภทหนึ่งคือเครื่องยนต์ที่ มันพังแล้วมันมีปัญหาไม่สามารถใช้ลงทำการแข่งขันได้เลยนะครับ จากรายชื่อที่กล่าวมาครับมีเพียงอเล็กซ์รินนะครับที่ต้องสูญเสียเครื่องยนต์ไปแล้วสองตัว โดยเครื่องยนต์ จี เอส เอ็กซ์ อาร์ อาร์ ตัวที่สามและสี่ของเขาเนี่ยถูกปลดประจำการไปแล้วก็คือใช้ไม่ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดู list นะครับว่า ตาราง การใช้เครื่องยนต์ของนักแข่งผ่านไปแล้วเก้าสนามเนี่ย ใครใช้ยังไงบ้าง ทีนี้มาดูกัน อเล็กซ์รินครับเป็นนักแข่งที่ใช้เครื่องยนต์แล้วก็เครื่องยนต์นั้น เสียหายแล้วก็ไม่สามารถกลับมาใช้ได้มากที่สุด ก็คือสองเครื่องนะครับแต่ตัวเขาเองเนี่ยเปิดไปแล้วสี่เครื่องเปิดผนึกไปแล้วสี่เครื่องจากเจ็ดเครื่องให้ดูอย่างนี้นะครับ ข้างหน้าเนี่ยตัวเลขที่เป็นสี่ทับเจ็ด สี่นี่คือเครื่องยนต์ที่เปิดใช้ ทับเจ็ด เจ็ดก็คือโควต้าที่มีอยู่นะครับ Engine Withdraw สอง อยากให้ดูชื่อของ Alex Rins ก่อนนะครับสองเนี่ยคือเครื่องยนต์ที่ยกเลิกคือไม่สามารถใช้ได้ต่อแล้ว กลับมาใช้ไม่ได้นะครับ ก็ไล่ลงมานะครับก็มีลูก้ามารินีมาร์คมาเกสแล้วก็ฟรังโกมอริเลลี่ ที่มีเครื่องยนต์ที่ถูกยกเลิกไปคนละหนึ่งเครื่อง มารินีเนี่ยใช้เปิดไปสี่เครื่องเสียไปหนึ่งนั่นเท่ากับว่าเครื่องที่เปิดไปแล้ว ก็มีสามเครื่องที่ยังใช้งานได้นะครับโควต้าที่เหลืออยู่ก็อีกสามเครื่อง มาร์คมาเกสเปิดไปสี่เหมือนกัน เสียไปหนึ่งนะครับเท่ากับว่าเขาก็บริหารได้อีกสามเครื่องแล้วก็อีกสามเครื่องยนต์ยังไม่ได้เปิดผนึกไปใช้ในครึ่งฤดูกาลหลัง มอร์บิเดลลี่เปิดไปแล้วสามเครื่อง นะครับแล้วก็ พังไปหนึ่งตัวนั่นก็คือสนามช่วงแรกๆที่พังไป นะครับออนอกจากนี้เนี่ย นักบิดสี่คนเราเห็นใช่ไหมครับสี่คนเนี่ยรินเสียเครื่องยนต์ไปสอง มารินี่มาร์คมาเกสและมอร์บิเดลลี่เสียไปคนละหนึ่งเครื่องจากการเปิดไป รินเปิดไปรินมารินี่มาร์คมาเกสเปิดไปสี่ มอร์บิเดลลี่เปิดไปสามนะครับน้อยกว่าหนึ่งเครื่อง แล้วที่เหลือนะครับก็ไล่ลงมาเลย เปิดสี่เครื่องมีอิเนียบัสเตนินีโยฮันซาโกแจ็คมิลเลอร์ฮอเก้มาตินฟรานเชสโกมันยายาทาคากินาคากามินะครับ สี่ทับเจ็ดอ่าอเล็กซ์มาเกส เปิดไปสี่ทับเจ็ดเหมือนกันโปเอสปากาโรเปิดไปแค่สามเครื่องเท่านั้นเองนะครับสามทับเจ็ด เปิดไปสามเหลือใช้อีกสี่ที่ยังไม่ได้เปิดนะครับแต่เครื่องที่เปิดไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้เสียหายนะมันสามารถบริหารแล้วก็ใช้ได้ อีเคเลโกนาเปิดไปห้าเลยนะครับเหลืออีกสองเครื่องที่ยังไม่ได้เปิดแบรดบินเดอร์เปิดไปสี่นะครับดานิโลเปโตรชีเปิดไปห้าแล้วเช่นเดียวกันมิเกลเรล่าเปิดไปสี่ โจอันเมีย มาริกเบียเลสเปิดไปสี่เช่นเดียวกันครับฟาบิโอกวาตาโรก็เปิดไปสี่ วาเลนติโนรอสซี่เปิดไปสี่นะครับทีนี้เราเห็นตัวเลขทับเก้า สงสัยว่าทำไมแตกต่างจากคนอื่นใช่ไหมครับ นั่นคือตัวเลขที่ผมบอกว่าอาพิเลียเนี่ยยังสามารถที่จะพัฒนา เครื่องยนต์ของพวกเขาได้และโควต้าของพวกเขาปีนี้เป็นทีมเดียวที่ใช้เครื่องยนต์ได้เก้าเครื่อง ก็มีลอเรนโซ ซาวาโดรีและอเล็กซ์ มาเกสเปิดไปสี่ เปิดไปสี่นะครับแล้วก็ได้ใช้ จากโควต้าทั้งหมดเก้าเครื่องและก็ยังไม่มีเครื่องยนต์ที่เสียหาย นั่นคือรายละเอียด ทีนี้มาดูครับว่าอเล็กซ์รินเนี่ยข้อมูลของเขาที่ มัน ทำไมเครื่องยนต์ถึงสูญเสียแล้วก็พังไปรายละเอียดเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะมาไล่ให้ทุกท่าน ได้ทราบไปพร้อมๆกันนะครับอเล็กซ์รินครับ ในปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด ตัวเขาเองเนี่ยเปิดเครื่องยนต์มาแล้ว สี่ ตัว นะครับ จากรายงานครับรินต้องเสียเครื่องยนต์ไปแล้วสองตัว สำหรับรถแข่ง จี เอส เอ็กซ์ อาร์ อาร์ คือตัวที่สามกับตัวที่สี่นะครับโดยเครื่องยนต์ตัวที่สามของอเล็กซ์รินเนี่ยถูกเปิดซีลในช่วงวอร์มอัพที่กาตาร์ ก่อนจะมาพลาดล้มที่ปอร์ติเมา และเลอมองส์นะครับจนเครื่องมาพังในช่วงทางตรงหลักของซักเซนริง ระหว่างการซ้อมในรอบ เอฟ พี ทรี นะครับ ส่วนเครื่องยนต์หมายเลขสี่ที่เปิดใช้เพียงครั้งเดียวที่มูเจลโล ไม่เคยถูกส่งลงใช้แข่งขันเลยนะครับก่อนจะถูกถอดถอนไป ถึงแม้ว่าจะไม่มีสัญญาณใดๆมาก่อนก็ตาม ก็คาดการณ์กันว่าเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นภายในของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ แต่แทนที่จะเปิดเครื่องยนต์ใหม่นะครับอเล็กซ์รินก็อเล็กซ์รินและก็ทีมงานของ Suzuki Ecstar เนี่ย ก็ถอยไปใช้เครื่องยนต์หมายเลขหนึ่งและสองที่เปิดก่อนหน้านี้ มาบริหารใช้ในการแข่งขันที่ ซักเซนริงและก็แอสเซน นั่นก็หมายความว่าตัวเขาเองก็เปิดเครื่องยนต์ไปสี่พังไปสองนะครับก็มีเครื่องยนต์หมายเลขหนึ่งและสองให้ใช้งานอยู่ ก็เหลือโควต้าอีกสามเครื่องนะครับทีนี้มาดู รายละเอียด การใช้ของ เครื่องยนต์ของ Alex Rins ครับเนี่ยครับเขาก็มีรายละเอียดบอกมานะครับ Engine หนึ่ง สอง เห็นไหมฮะด้านหน้า อันดับที่หนึ่ง อันดับที่สองเนี่ยก็จะมีบอกว่าอ่าโอเคที่กาตาร์เนี่ยใช้เครื่องยนต์ตัวที่หนึ่งลงซ้อมลงในรอบไหนบ้าง ก็คือนี่เลย Free Practice หนึ่ง Practice สาม Practice สี่นะครับ เครื่องยนต์ตัวที่สองใช้ในรอบไหนบ้างก็นี่เลยครับก็ใช้ Practice หนึ่ง สอง สาม สี่ คิว สอง Warm Up แล้วก็ Race มันก็จะแบ่งชัดเจน ใครอยากได้ข้อมูลตรงนี้ก็ Capture เอานะครับ Capture ไปแล้วก็ไปลองดูข้อมูลโดยละเอียดอันนี้ผม เว้นช่วงเวลาให้สามารถได้ Capture ได้มีหนึ่งสนามกาตาลุญญากลางปีคาตาลันกลางปี สนามนี้ไม่ได้ใช้เครื่องยนต์เลยเพราะว่าไม่ได้ลงทำการแข่งขัน เนื่องจากบาดเจ็บไปนะครับ เนี่ยครับข้อมูลเครื่องยนต์ตัวที่สาม เนี่ยครับมาเปิดใช้ ครั้งแรกเห็นไหมฮะ warm up ของโดฮากลางปี warm up ก็อยู่แถวที่สามนะครับ แถวที่สามล็อกที่สองโดฮา แล้วก็ใช้ลงทำการแข่งขันที่ โปรตุเกสใช้ลงทำการแข่งขันที่ สเปน นะครับแล้วก็ใช้ลงทำการแข่งขันที่เลอมองส์ด้วย ส่วนที่อิตาลีอิตาลีเนี่ย ที่มูเจลโลอเล็กซ์รินถอยไปกับ ถอยกลับไปใช้เครื่องยนต์ตัวที่หนึ่ง เนี่ยครับ ที่เลอที่เลอมองเนี่ยเราจะเห็นว่าใช้เครื่องยนต์สองตัวทำไมใช้เครื่องยนต์สองตัวเพราะว่าสนามเลอมองเนี่ย เป็นสนามที่ มีการแข่งขันแบบ flag to flag ดังนั้นก็จะใส่เครื่องยนต์ไว้ในรถคันที่หนึ่งแล้วก็รถคันที่สองซึ่งเป็นสนามแห้งและสนามเปียกนั่นเองนะครับ ให้แยกง่ายๆอย่างนี้ ส่วนเครื่องยนต์ตัวที่สามเนี่ย ให้สังเกตสีแดงนะครับว่าทำไมมันถึงพัง เนี่ยครับมันก็มาพังในรอบ warm up ก็คือไม่ได้ใช้เลยตั้งแต่ warm up ตัวที่สี่เปิดใช้แล้วก็ส่งลง ที่เยอรมนีก็ไม่ได้ใช้นะครับคือเปิด เปิดมาครั้งเดียวเนี่ยครับเปิดมาตั้งแต่มูเจลโลนะครับ free practice หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ qualify ที่สอง ส่วนพอเข้าสู่การแข่งขันจริงๆเนี่ยก็ต้องต้องถอยไปใช้เครื่องยนต์ตัวที่หนึ่งเพราะว่าเครื่องยนต์ตัวที่สี่มีปัญหา นั่นเท่ากับว่าเนี่ยครับรายละเอียดคือใช้ ไปแล้วสี่เครื่องพังไปสองตัวนะครับ ส่วนนักแข่งคนอื่นๆก็ไม่มีรายละเอียดอะไรที่ เป็นประเด็นสำคัญมากนัก นอกจากนี้ครับอเล็กซ์รินเองตอนนี้ประสบปัญหาเยอะมากในเรื่องของฟอร์มการแข่งนะครับ ส่วนอาพิเลียในตอนนี้เนี่ยเป็นทีมโรงงานทีมเดียวที่ยังคงได้รับอนุญาตให้พัฒนาด้านเทคนิคทุกส่วนของรถแข่ง และได้รับโควต้าเครื่องยนต์ทั้งสิ้นเก้าเครื่อง รวมถึงการปรับแต่งเครื่องยนต์ที่มีข้อจำกัด ที่ไม่มีข้อจำกัดนะครับยังคงทำได้ ภายใต้การคุมงบประมาณช่วงโควิด สิบเก้า ทำให้ MotoGP ประกาศข้อตกลงนะครับแช่แข็งการพัฒนาเครื่องยนต์โดยค่ายผู้ผลิตอย่าง Suzuki Ducati Yamaha และก็ Honda ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงดีไซน์เครื่องยนต์ได้จากปี สองพันยี่สิบ ไปจนกระทั่งสิ้นฤดูกาลนี้ก็คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเอง ส่วน เค ที เอ็ม เนี่ย หลายหลายคนถามว่าอ้าวทำไม เค ที เอ็ม ถึงยังพัฒนาได้ก็ปีที่แล้วเป็นปีแรกที่ เค ที เอ็ม ขึ้นโพเดียมได้อยู่ในเกณฑ์ที่จะเข้าสู่ทีมโรงงานสเปค A แล้วนะครับแล้วก็คว้าแชมป์ได้ด้วยนั่นก็เลยทำให้พวกเขายังได้รับสิทธิ์ในการพัฒนาเครื่องยนต์ ก่อนเข้าสู่ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเอง ดังนั้น เค ที เอ็ม ก็เปิดตัวเครื่องยนต์ใหม่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนที่เปลี่ยนแปลงเยอะมากนัก ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ Super Engine อย่างที่ทีมคู่แข่งวิตกกันก็ตามนะครับนั่นก็คือ เอ่อ เรื่องของการที่ เค ที เอ็ม นั้นยังสามารถพัฒนาได้อยู่ก่อนเข้าสู่ฤดูกาลนะครับแต่ว่าพอเข้าสู่ฤดูกาลแล้ว เค ที เอ็ม ก็ทำอะไรกับเครื่องยนต์ไม่ได้แล้ว การวางแผนใช้โควต้าเครื่องยนต์ครับของแต่ละทีมในปีนี้เนี่ยก็ยังคงอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่ค่อนข้างซับซ้อน เนื่องจากมันยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องจำนวนสนามที่เหลืออยู่นะครับเพราะว่า ขนาดดอน่า เอฟ ไอ เอ็ม เองนะครับก็ ยังคง ไม่ชัวร์เรื่องสนามที่เหลืออยู่ เพราะว่าสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า กลับมารุนแรงอีกครั้งหนึ่ง เราให้มองภาพนะครับว่า ทำไม สนามที่เราคิดว่าชัวร์ๆอย่างออสเตรเลียก็ถูกยกเลิกไปและก่อนหน้านี้ ญี่ปุ่นก็ยกเลิกไปอีกนะครับก็ทั้งนี้จากตารางการแข่งขันล่าสุดของ MotoGP ก็จะเหลือการแข่งขันทั้งสิ้น สิบ สนาม รวมถึงอาร์เจนตินาที่ยังมีโควต้าอยู่หลังจากถูกเลื่อนออกมาในช่วงต้นปี นะครับและก่อนหน้านี้เราก็จะได้เห็นว่าญี่ปุ่นกับออสเตรเลียถูกยกเลิกไปอย่างเป็นทางการ ดอน่าก็ใส่ชื่อของออสตินนะครับในเท็กซัสสหรัฐอเมริกาเข้ามาเสียบแทนในช่วงนั้น แล้วก็เลื่อนประเทศไทยออกมาหนึ่งสัปดาห์นะครับแล้วก็ใส่ชื่อของปอร์ติเมา มาแทนที่ของออสเตรเลียด้วย ดอน่าขีดเส้นใต้ไว้ชัดเจนนะครับว่าตารางแข่งขันยังคงปรับเปลี่ยนได้เสมอตามสถานการณ์และก็มาตรการของรัฐบาลแต่ละประเทศเพื่อรับมือกับโควิด สิบเก้า นี่แหละตรงนี้เราต้องมาดูว่ามันจะสามารถไปต่อได้ไหม ในไทยกับมาเลยังสุ่มเสี่ยงอยู่ ในยุโรปเนี่ยเขาสามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนได้ รวมถึงอเมริกาที่ถูกใส่ชื่อเข้ามาก็ ยังคงลุ่มๆดอนๆอยู่เช่นกันนะครับ นอกจากนี้สนามที่มีชื่อเป็นสนามสำรองนะครับอย่างมันดาลิกา สตรีทเซอร์กิตในประเทศอินโดนีเซียเนี่ยก็ ยังไม่ได้ถูกกาชื่อทิ้งไปนะครับถ้าสนามไหนแบบ มันไม่ทันจริงๆก็อาจจะมีชื่อของมันดาลิกาเข้ามาก็ได้แต่ว่าสนามตอนนี้สร้างไปแล้ว แปดสิบ ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือพวก facility เรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่จะเพิ่มเข้ามานะครับ โอเคนั่นคือรายละเอียดด้านเครื่องยนต์ของ MotoGP โควต้าที่เอามาฝากกันนะครับ คุณ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.